มาจ้า เรามาต่อคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการต่อแขน พลอยจะบอกคร่าวๆเป็นแนวทางให้เพื่อนๆให้พอเข้าใจนะคะ สำหรับคนที่ถักเป็น ก็จะเข้าใจง่ายนะคะ แค่แค่มันจะมีเทคนิคบางบางจุด ที่ว่าเออพอทำแล้วมันมันมันไปไม่เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ถักไม่เป็นเลยก็อาจจะเข้าใจยากหน่อย นะคะ เดี๋ยวพลอยจะมา อันนี้คือแขนที่พลอยต่อต่อสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะรื้อรื้อให้เพื่อนๆดูว่าเออก่อนที่จะมาเป็นแขนนี้มันเป็นแบบไหน เห็นไหมคะ อ่า นี่คือก่อนก่อนที่พลอยจะอ่า ต่อ ต่อให้อ่าเข้าเข้ากับตรงอ่าตรงไหล่นะคะอ่าลักษณะก็การต่อดอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆให้ดูให้ดูภาพนิ่งอ่าที่พลอยถ่ายถ่ายไว้ให้นะคะอ่าจะได้จะได้เข้าใจอ่านี่คือแขนข้างหนึ่ง ไหมคะ ตัวนี้พลอยจะใช้อยู่ที่หกดอก แต่ภาพที่พลอยเอาลงจะเป็นห้าดอก จะพองประมาณปานกลางแต่ถ้าหกดอกนี่จะพองพองเยอะหน่อย เพื่อนๆก็ปรับเอานะคะว่าเออชอบพองประมาณไหนแต่การต่อดอกก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ ถ้าคนที่ถักเป็นก็จะพอเข้าใจเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูภาพนิ่งประกอบ อ่ามันมีเคล็ดลับตรงนี้ค่ะตรงตรง ตรงมุมใต้รักแร้เห็นไหมคะการต่อดอก อ่าถ้าเพื่อนๆดูดูคลิปพลอยตั้งแต่แรกดูดูภาพเอามาเอามารวมเอามาดู ดูเป็นแนวทางก็จะเข้าใจง่ายนะคะอย่าอย่าดูคลิปนี้คลิปเดียวอาจจะเข้าใจยากหน่อย ลักษณะอ่าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ การต่อดอกตรงนี้ นี่แหละเป็นจุดที่สำคัญว่าเออเวลาต่อแล้วทำไมมัน ทำไมมันไม่สวยซึ่งพลอยก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นการต่อดอกจริงๆน่ะมันจะมีดอกเสริมคือดอกกลางตัวนี้ เห็นไหมคะ แต่ตรงนี้เราเราไม่ต้องให้มีดอกดอกเล็กตรงนี้คือปิดเลย นี่คือจุดสำคัญในการต่อแขนนะคะ ซึ่งต่อออกมาแล้วจะเอ่อ มันจะได้มันจะได้ แขนที่ที่สวย แต่ถ้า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 เรา ต่อแบบให้มีให้มีดอกเล็ก แซมอยู่ตรงนี้ซึ่งพลอยก็ลองแล้วมันมัน มันไปไม่ได้นะคะทรงมันไปไม่ได้ แต่แต่ถ้าทำแบบนี้ทรงมันจะไปได้อ่าเดี๋ยวพลอยจะถ่ายภาพนิ่งให้เพื่อนๆขยายดูนะคะว่าเออการต่อมุมมุมตรงนี้มันต่อยังไง เอ่อลักษณะการต่อ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าจุดที่พลอยต่อเห็นไหมคะจุดเล็กๆตรงนี้ ช่วงตรงนี้ให้ให้ให้ดูภาพนิ่งแล้วขยายดูนะคะว่าเออมันจะมี ต่อต่อหก มันจะมีปุ่มอยู่หกปุ่ม แต่พอมาถึงตรงมุมตรงนี้ จะมีแค่สี่เห็นไหมคะมีแค่สี่ อันนี้คือ อ่าจุดสำคัญ ที่ว่าเออทำไม มันต่อไม่ได้ อ่าซึ่งต่อแขนประเภทนี้เขาจะเรียกว่าอ่าแขน slope นะคะการต่อเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนตอนเราต่อดอกต่อดอกแบบการต่อดอกแบบ แขนธรรมดาทั่วไปเขาจะเรียกว่าแขน slope คือต่อแขนในตัว นะแต่พอมาตัวนี้เป็นการต่อแขน slope แบบ ยกไหล่ เห็นไหมคะเพื่อที่ว่า แขนจะได้พอง สวย นี่เขาเรียกว่าแขน slope ยกไหล่ มันก็เลย จะดูงงๆ แต่ถ้าทั่วไปที่เราต่อแขนกัน เราจะต่อไปในตัวเลยก็จะเรียกว่าแขน slope นะคะ การวิธีต่อแขนมันก็มีหลายวิธีซึ่งพลอยก็ทดลองดูมาหลายวิธีแล้ว ลักษณะ การต่อแยกชิ้นแล้วเอามาประกอบอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นการต่อดอกแบบนี้แยกแยกชิ้นแล้วเอามาประกอบพลอยทดลองดูแล้วเวลาใส่แล้วมันแขนมันพองไม่ไม่สวยพอนะคะพลอยก็เลยลองผิดลองถูกมาตลอดจนมาจบที่ที่แผ่นแผ่นแผ่นแบบนี้นะคะว่าเออแบบเนี้ย เออเวลาใส่ออกมาแล้วมันจะพองพองสวย อ่าแต่เพื่อนๆก็ก็ลองดูนะคะแต่พลอยลองมาหมดมาหมดแล้วทุกแบบแต่พลอยว่าแบบเนี้ยสวยที่สุด ที่เขาจะเรียกว่าต่อแขนแบบ slope นะคะ แต่ตัวนี้จะมีการ ยกไหล่ ซึ่งมันก็จะมีเทคนิคอีกอีกแบบหนึ่ง ยังไงก็เพื่อนๆก็ดูดูภาพประกอบนะคะเดี๋ยวพอจะลงไว้ให้เนี่ยค่ะมันก็มีเทคนิคแค่แค่ตรงนี้เองถ้าเข้าใจแค่ตรงตรงที่พลอยอธิบายมาตั้งแต่ต้น เพื่อนๆก็จะถักเป็นนะคะ สำหรับการ การที่เราพอพอเราได้ เห็นไหมคะพอเราได้ได้ได้แขนที่ ที่ต่อกันแล้วมัน อ่า พอดีแล้วเราก็จะทำการที่แบบว่าเอามาเข้าไหล่การเข้าไหล่ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าเออมันไม่เท่ากันนั่นหมายความว่าการต่อก็จะเป็นการต่อที่แบบว่า จีบ เขาเรียกจีบเพื่อนๆก็ลดหัวลด ลดห่วง ถักแบบว่าจีบคือต้องการจีบ จีบประมาณไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าเราจีบคือให้มันพอดีกับไหล่ที่ ที่เราทำออกมา ตรงนี้นะคะ จะให้ จีบเลยทั้งหมดก็ได้หรือว่าถักมาให้พอดีแล้วค่อยมาจีบตรง ตรงไหล่นี้ ตรงช่วงกึ่งกลางไหล่นี้ก็ก็ได้ค่ะแล้วแต่ ความชอบของเพื่อนๆเลยก็แค่นี้เองค่ะ สำหรับการต่อแขนตรงจุดนี้ เพื่อนๆที่ถักเป็นก็ก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าทำยังไงถักออกมายังไงมันก็เคล็ดลับของแต่ละคนนะคะ สำหรับคนที่ถักไม่เป็นก็อาจจะงงๆหน่อย แต่ก็ พยายามดูดูให้เยอะๆดู หลายๆคนที่เขาลงในกลุ่ม บางกลุ่ม ก็มีห้องเรียน ที่ใครคิดว่าที่ไม่ค่อยเข้าใจเลยก็ ก็ลงลงกลุ่มเรียนได้นะคะพลอยดูแล้วพลอยว่ามันก็ไม่แพงนะคะสำหรับความรู้ที่เราจะหาใส่ ใส่ตัวเราเองนะคะ ซึ่งถ้าจะอธิบายให้ละเอียดขนาดนั้นมันก็จะจะยาวไปนะคะพลอยก็ ให้ ให้เพื่อนๆดูอ่าเป็นคร่าวๆอ่าเป็นแนวทาง สำหรับอ่าเคล็ดลับอ่าตรงจุดบางบางจุด นะคะ อ่าเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะอ่าพอจะทิ้งอ่าภาพภาพไว้ให้เพื่อนๆดูไว้ประกอบว่าเออลักษณะการต่อเป็นยังไง อ่าสำหรับปลายแขนก็ก็แล้วแต่เลยมันก็ง่ายๆละทำยังไงให้แขนพอดีกับอ่าแขนของแต่แต่ละคนแต่ละไซส์นะคะมันก็ ลดลดไม่เท่ากันอันนี้มันก็แบบ ง่ายๆละเราไม่พูดถึงนะคะเราแค่มาพูดถึงการการต่อตรงตรงจุดสำคัญว่าเออ ต่อแบบเนี้ย มันต่อยังไงนะคะ ตรงใต้รักแร้อ่าเห็นไหมคะมันก็ง่ายๆค่ะแต่กว่าพลอยจะเข้าใจในการต่อเข้าแขนแบบแบบนี้พลอยก็ อ่า เอ่อหลายตัว ถักผิดถักถูกลองผิดลองถูกถักรื้อถักแก้เยอะมากสำหรับเสื้อเสื้อเสื้อแบบนี้ตัวแรกนะคะหลังจากที่ถักมาหลายๆตัวพลอยก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจนจนได้แบบว่าแผนที่ที่ลงตัวและดีที่สุดแล้วพลอยก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ได้ดูนะคะอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจถักเป็นแต่มันติดขัดนิดๆหน่อยๆมันคิดไม่ออกมันไปไม่เป็นจริงๆนะคะก็พลอยก็ นำมาฝากเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ เอาไว้ ถ้ามีอะไรดีๆพลอยจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ได้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ